ก็เข้าฉายไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ กับภาค 7 part ที่ 1 ของแฟรนไชส์สายลับ Mission Impossible ที่ในตอนนี้ถือว่ายกระดับขึ้นมาเป็นหนังชุดสายลับไม่อันดับ 1 ก็อันดับ 2 ของโลกไปแล้วครับ ถึงแม้ว่าใครจะมองว่า 007 ยังคงเป็นหนังสายลับที่ดีที่สุดในโลกอยู่ แต่ก็ปฏิเสธได้ไม่เต็มปากว่าตอนนี้แฟนหนังที่ยกใจให้อีธานฮันนั้น มีจำนวนไม่น้อยไปกว่าแฟนหนังของเจมส์บอนด์และวันนี้ The Final Cut จะพาคุณย้อนกลับไปชมหนึ่งในลายเซ็นที่ทำให้ Mission Impossible กลายเป็นหนังแอคชั่นสายลับที่โคตรสนุกที่สุด นั่นก็คือการเล่นท่ายากฉาก stunt ที่เล่นเองจริงเจ็บจริงของป๋าทอมครูซมาให้ดูกันนะครับ โดยเริ่มจากภาค 1-6 1 ภาค 1 ท่า โดยจะเว้นท่ายากของภาคที่ 7 ไว้พูดถึงกันในโอกาสหน้านะครับ เรามาเริ่มกันที่ภาค 1 ท่าที่ 1 ท่าโรยตัวในตำนาน ปฏิบัติการในซีนนี้คืออีธานฮันจะต้องลอบเข้าไปในห้องนิรภัยของศูนย์บัญชาการ CIA เพื่อคัดลอกข้อมูลรายชื่อสายลับ สิ่งที่ยากคือในห้องนี้จะมี 3 ระบบเตือนภัยอัตโนมัติครับ 1 คือระบบไวเสียงที่แค่กระซิบก็เกิดเรื่องแล้วครับ 2 ระบบจับอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปของห้อง คือถ้าร่างกายของผู้บุกรุกเปลี่ยนแล้วทำให้ห้องร้อนขึ้น 1 องศาก็จบ ซึ่งอุณหภูมิภายในห้องนี้ถูกควบคุมโดยระบบแอร์ทางช่องลมเพดานที่อยู่เหนือพื้น 30 ฟุต แถมตรงช่องแอร์ยังมีตะข่ายเลเซอร์ป้องกันอีกต่างหาก ด่านที่ 3 คือพื้นครับ พื้นของห้องนี้ไวต่อน้ำหนักมาก แรงกดบนพื้นเพิ่มขึ้นนิดเดียวสัญญาณดังแน่นอน และถ้าระบบไหนถูกตัดไฟห้องก็จะล็อกอัตโนมัติทันที นั่นแสดงว่าอีธานฮันต้องเข้าไปก๊อปปี้ข้อมูลจากคอมที่วางอยู่กลางห้อง โดยที่ระบบนิรภัยทั้ง 3 ยังคงทำงานอยู่ 100% ถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างเราๆคงนึกไม่ออกครับว่าจะเข้าไปเอาข้อมูลลับนี้ยังไง แต่ทีมของพวกเขาเริ่มด้วยการลักลอบเข้าห้องนิรภัยผ่านทางช่องแอร์ โดยไม่รู้ว่าเอาอุปกรณ์อะไรกั้นเลเซอร์ไว้ง่ายๆซะงั้น โอเค ผ่านตรงนี้ไปไม่เป็นไรครับ ข้างล่างยากกว่ากันเยอะ อีธานเริ่มโรยตัวห้อยหัวลงมาอย่างช้าๆและเงียบสนิท โดยมีครีเกอร์ลูกทีมออกแรงค่อยๆหย่อนเชือกรับน้ำหนักอีธานไว้ เอาตรงๆ ต้องแข็งแรงมากขนาดไหนถึงจะรับน้ำหนักตัวคนคนหนึ่งให้ค่อยๆหย่อนลงไปทีละนิดได้ ข้างล่างหนาปัญหาตอนนี้ก็แค่เลือดลงหัวครับ แต่กับไอ้คนข้างบนนี่ทั้งต้องกล่าวแรงและระยะลงไม่พอแถมในจังหวะนี้ก็ยังมีดึงขึ้นมาอีก ดูทรงแล้วตอนนี้ผมว่าไอ้คนที่อยู่ข้างบนแม่งท่ายากกว่าอีกนะครับ ผมจำได้ว่าตอนที่อยู่ในโรงหนังฉากนี้อย่างลุ้นเลย คือลุ้นไอ้ลูกทีมข้างบนนะครับว่ามันจะทำพระเอกหลุดมือเมื่อไหร่ สารภาพตรงนี้เลยครับ ตอนดูนะผมแอบออกแรงช่วยไปนิดนึงด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ตัวของอีธานฮันเองก็เริ่มลำบากไม่แพ้กันครับ เพราะเขาเองก็ต้องห้อยหัวรอ โดยใช้ขาเกี่ยวก้านเหล็กเอาไว้ ความยากจุดนี้ระหว่างที่เลือดเริ่มไหลลงหัว ขานี่ก็ต้องแข็งแรงมาก ผ่านไประยะหนึ่งจนที่สุดอีธานก็ได้ลงมาถึงโต๊ะข้อมูลแล้วพลิกตัววางตัวเป็นแนวขวาง เริ่มคัดลอกข้อมูลสายลับ แล้วระหว่างลุ้นที่พระเอกนี่ผมก็ยังไม่ลืมเจ้าครีเกอร์ที่อยู่ข้างบนนะครับ ไอ้นี่ก็เกรงจังเลย ผู้กำกับหนังเรื่องนี้นี่ซาดิสนะครับ ในซีนนี้พี่เขายังแถมมหันตภัยที่มาในคราบของเจ้าหนู ไอ้หนูตัวนี้ถึงจะมาแบบต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม แต่เราก็เดาทางมันไม่ถูกจริงๆครับ เดินย่ำเท้าสบายใจมาซะ ผมว่าตอนนี้ครีเกอร์คิดอยู่2อย่างครับว่าไอ้หนูนี่มันจะกระโดดเข้าหน้าหรือวิ่งลงช่องแอร์ในตอนนี้ผมก็เริ่มคิดแล้วครับว่าน้ำหนักของท่ายากนั้นมาอยู่ที่ลูกทีมคนนี้มากกว่าอีธานซะอีกครับแต่ก็นั่นแหละครับจนที่สุดพระเอกของเราก็ได้โชว์ให้เห็นว่าข้างล่างนั้นยังมีท่ายากยิ่งกว่ากันอยู่อีกเยอะเพราะพอจังหวะที่ครีเกอร์อ่อนไหวกับน้องหนูจนเผลอปล่อยเชือกรูดกราวลงมาอย่างเร็วอีธานก็โชว์สเต็ปท่ายากที่กลายมาเป็นตำนานทันทีเลยครับคือซีนนี้พี่ทอมแกต้องแกร่งมากจริงๆเลยนะครับท่านี้ทำยากมากกางแขนขาเกร็งตัวโคตรขนานกับพื้นเล่นเอาซะพี่แกเหงื่อตกใส่แว่นเลยครับแต่ให้แกลุ้นแค่นั้นยังไม่พอขณะที่เกร็งจนปวดไปหมดแกยังต้องจ้องเหงื่อเม็ดที่2อีกแต่ที่สุดแล้วด้วย skill พระเอกอีธานก็ยื่นมือมารับเหงื่อไม่ให้ตกถึงพื้นได้ทันครับ คำถามคือพี่เขามีองศาวางมือรับเหงื่อด้วยเหรอกางแขนขาขนานแนบพื้นซะขนาดนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรครับสุดท้ายแล้วที่สุดมันก็ผ่านมาได้และก่อนจบซีนนี้ผมมีคำถามน้องหนูเนี่ยเขาตายยังไงอีท่าไหนที่น้องหนูถูกฆ่าได้นั่นอาจเป็นเพราะว่าครีเกอร์เป็นนักฆ่าตัวฉกาจอาจจะใช้ปากจัดการน็อกน้องหนูก็ได้ครับแต่แบบนั้นมันดูแปลกๆไปนะครับผมว่ามันก็คงจะมีจังหวะเสี้ยวหนึ่งแหละครับที่ไม่กี่วินาทีครีเกอร์นั้นทำการปล่อยมือแล้วเอามีดจัดการกับน้องหนูตัวนี้ทันทีแต่นั่นมันก็ต้องเร็วและโคตรเร็วมากเลยนะครับเสี้ยววิเองเพราะถ้านานกว่านั้นคงจะกลับมารับรั้งเชือกของอีธานไว้ไม่ทันหลังจากลุ้นข้างล่างอยู่ตันมาอีกทีน้องเขาก็ตุยไปแล้วครับและก็น่าจะด้วยมีดอันนี้แหละ โอเคก็ครบทุกรายละเอียดของท่ายากท่าที่1จากภาค1แล้วนะครับซึ่งท่ายากท่านี้ก็กลายมาเป็นตำนานภาพจำคู่กับหนัง Mission Impossible และคู่กับโลกภาพยนตร์ไปแล้วด้วยซ้ำครับ ภาคที่2ท่ายากของภาคนี้เอาจริงๆโดยรวมภาคนี้ไม่ได้มีท่าที่ต้องใช้ skill ยากมากมายอะไรเลยครับแต่ด้วยความที่มันเป็นหนังแบบจอห์นวูสไตล์มันเลยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีซีนแอคชั่นเท่ๆอยู่มากมายเลยครับทั้งฉากปีนเขาตอนต้นเรื่องซีนลอบเข้าบริษัทไคเมราหรือแม้กระทั่งฉากเปิดตัวต่อหน้าศัตรูแบบ slow motion คู่นกพิราบเฉพาะซีนเหล่านี้มันก็เท่ในตัวของมันอยู่แล้วครับแต่สิ่งที่ย้ำความเท่เข้าไปอีกคือ sound ดนตรีประกอบ
Difficult should be a walk in the park for you.
โอเคมาที่ท่ายากของภาค 2 ผมยกให้ซีนขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่าครับคืออีธานฮันเนี่ยเขามีฉากขี่มอเตอร์ไซค์เท่ๆปรากฏอยู่ถึง3ภาคคือภาค 5 ซีนตามล่าที่ให้อารมณ์เหมือนกำลังแข่งรถมันมากเลยครับซีนนี้บิดกันสุดไมล์เลยทีเดียวอีกภาคคือในภาคที่ 6 Fallout ครั้งนี้เขาถูกตามล่าหนีกันในเมืองสิ่งกีดขวางกับความสนุกนี่ไม่ต้องพูดถึงครั้งนี้มันสมจริงและดิบกว่า2ภาคก่อนหน้านี้ซะอีกและทำไมผมถึงไม่เลือกซีนมอเตอร์ไซค์ไล่ล่าภาค 6 มาเป็นซีนท่ายากทั้งที่มันดูสมจริงที่สุดก็เพราะภาคที่ 6 มันมีซีนท่ายากที่เดือดกว่าซีนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่อีกครับ อ้ออีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าซีนขี่มอเตอร์ไซค์ของภาค 2 มันจะดูเวอร์แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ามวลรวมของมันโคตรเท่กว่า 2 ภาคที่พูดถึงก่อนหน้านี้และมันก็ไม่ได้ใช้แค่มอเตอร์ไซค์เพื่อบิดขี่หนีแต่นี่เป็นการใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหนึ่งในอาวุธใช้ต่อสู้กับตัวร้ายด้วยครับ โอเค งั้นเรามาดูกันว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นยังไง ซึ่งซีนก่อนบิดมอเตอร์ไซค์ไล่ล่าคือซีนที่อีธานฮันต้องไปชิงวัคซีนฆ่าเชื้อไคเมราจากฝ่ายร้ายของเรื่อง ซึ่งหลังจากที่ชิงมาได้ก็ถูกกลุ่มศัตรูตามล่า และเขาก็หนีด้วยมอเตอร์ไซค์ที่ชิงมาได้ครับ หลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นครับทั้งท่าซิ่งผ่าเพลิง ท่าควันอำพราง slide shooting ช็อตนี้เท่มาก จนมาถึงช็อตยิงผ่านจอหลวงพ่อไบค์กันกระสุนไล่ล่ากันแบบจังหวะจะโคนอย่างมันกันเลยครับสาดกระสุนกันเป็นว่าเล่นจนที่สุดก็โดนยิงถังน้ำมันจนได้ครับ และแน่นอนตอนนั้นไม่มีใครคิดผิด เพราะต่างก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าซีนถูกยิงถังน้ำมันนี่มันต้องปูไปถึงซีนรถระเบิดแน่นอน จากนั้นพระเอกและตัวร้ายต่างก็หนีและไล่ล่าโชว์ลีลา stunt กระโดดไขว้กัน จนสุดท้ายก็มาจบที่ท่าคำรามทะยานชน ครับ และไอ้ที่ถูกยิงถังน้ำมันตรงนั้นก็มาระเบิดตรงนี้แหละครับ ดูเหมือนว่าจะจบแล้วนะครับ แต่ทั้งหมดที่ผ่านมาผมข้ามไปช็อตหนึ่งคือช็อตนี้ช็อตท่ายากที่ผมชอบมากที่สุด มันเป็นซีนต่อจากท่าซิ่งผ่าเพลิง หลังจากหลุดจากสะพานมาได้ อีธานก็ถูกลูกสมุนกิกี้ขับรถยนต์ไล่ล่ามาแบบกัดไม่ปล่อย เขาตัดสินใจยิงเข้าที่ยางรถยนต์กีกี้จนเซถลาเลยครับ และมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พระเอกบิดรถมาจนถึงจุดนัดพบ มันยากและเท่ขนาดไหน เอาเป็นว่าไม่บรรยายดีกว่า ไปดูจังหวะนี้ด้วยตาของตัวเองเลยครับ เป็นไงล่ะครับ อย่างเท่เลย และนั่นก็คือท่ายากจากภาค 2 ของอีธานฮันต์ครับ มาถึงท่าที่ 3 ในภาค 3 นี่ผมคิดอยู่ว่าไอ้ท่าโหนสลิงถลายลงตึกเนี่ยมันก็ทั้งยากทั้งเสียวอยู่ แต่ในตอนท้ายของเรื่องมันดันมีท่าที่ยากกว่านี้อีกมากเลยครับ เพราะมันเป็นท่าที่ทำให้อีธานฮันนั้นถึงขั้นตายไปแล้วชั่วขณะหนึ่งเลยทีเดียว ท่าที่ผมกำลังจะพูดถึงคือท่าตัดวงจรชิประเบิดฝังหัว ครับ ในช่วงท้ายของหนังตัวของอีธานฮันนั้นถูกเดเวียนตัวร้ายของเรื่องจับไปฝังชิประเบิดเวลาไว้ในหัวครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนต้นเรื่องเราก็ได้เห็นหน้าตากับความน่ากลัวของเจ้าระเบิดจิ๋วตัวนี้ไปแล้ว เมื่อมันถูกจุดชนวนนับเวลาถอยหลัง 4 นาทีก่อนระเบิด นั่นจะเป็น 4 นาทีที่ทรมานมากๆของผู้ที่ถูกฝังชิป เพราะจะมีอาการปวดหัวจนแทบระเบิด ซึ่งเป็น 4 นาทีที่นรกมากๆ หลังจากได้ดูซีนพวกนี้ผมเคยถามตัวเองว่าถ้าถูกฤทธิ์ของมัน ระหว่างทรมานอยู่ 4 นาทีกับให้มันระเบิดเลยจะเลือกอันไหน ผมเลยนึกย้อนไปตอนที่ตัวเองปวดฟันสุดๆครับ เวลาที่เราปวดฟันสิ่งหนึ่งที่อยู่ในหัวเราคือใครก็ได้ช่วยเอาความเจ็บปวดนี้ออกไปที ซึ่งมันหมายถึงเอาออกไปในทันทีเลย ไม่ว่าจะเป็นการเลาะฟันนั้นขูดฟันนั้นออกไปทั้งหมด ผมไม่เสียดายฟันเลยครับ ครับ และถ้ารู้ว่าไม่มีทางปลดชนวนระเบิดได้ ผมก็คงไม่รอให้ครบ4 นาทีหรอกครับ โอเค กลับมาที่อีธาน ขณะที่กำลังจะช่วยนางเอกจู่ๆชนวนระเบิดในหัวก็ถูกจุดนับถอยหลัง มันไม่ใช่แค่โคตรเจ็บอย่างเดียวนะครับ ภารกิจในตอนนี้แต่อีธานยังต้องมีสติต่อสู้กับตัวร้ายทั้งที่ทรมานอย่างสุดๆไปด้วย ซีนจังหวะคิวบูบวกอารมณ์ความเจ็บปวด ผมว่าป๋าทอมครูซแกเล่นซีนนี้ได้ดีมากเลยครับ นี่ยังดีนะที่เดเวียนตัวร้ายถูกออกแบบมาให้ฉลาดอย่างเดียวแต่ไม่ได้เก่งเรื่องการต่อสู้ จนที่สุดอีธานก็เอาชนะไปได้ครับ แล้วทีนี้ล่ะครับท้ายากของจริงเลย อีธานต้องเอาชีวิตรอดด้วยการใช้ไฟฟ้าช็อตตัวเอง เพื่อตัดวงจรระเบิดที่อยู่ในหัว มันเสี่ยงมาก เพราะไฟมันต้องแรงระดับวิ่งเข้าไปตัดวงจรชิปได้ และแน่นอนครับ นอกจากเจ็บสุดๆแล้ว หลังจากนั้นหัวใจก็ต้องหยุดเต้นด้วย จังหวะซีนนี้ตอนนั้นทั้งรีบทั้งลุ้นทั้งเครียด แต่
ดู ผมรักคุณ
ฉันก็รักคุณ
โอเคครับ ภาพตอนถูกช็อตนี่ดูโคตรรุนแรงจริงๆ อีธานหัวใจหยุดเต้นทันทีเลยครับ แล้วไม่หยุดเต้นธรรมดาด้วย หยุดเต้นนานอีกต่างหาก เพราะนางเอกก็ดันต้องไปยิงกับพวกตัวร้าย ไอเราก็ลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยนานขนาดนั้นนี่จะรอดได้ยังไง แต่ตัวหนังก็ทำออกมาได้อย่างสมเหตุสมผลนะครับ เพราะนางเอกนั้นมีอาชีพเป็นผู้ช่วยพยาบาล เธอคงรู้ระยะเวลาให้หัวใจหยุดเต้นได้เลยดูนิ่งมาก แถมมี skill สายลับอีกต่างหาก เคครับ ที่สุดก็ปั๊มหัวใจพระเอกกลับคืนมาได้ สิ่งนี้ยากลำบากและอันตรายจริงๆครับ 4. ปีนตึกเบิร์จคาลิฟาในภาค Ghost Protocol จริงๆ ในภาคนี้จะมีซีนขับรถไล่ล่าฝ่าพายุทรายอีกซีนที่ลุ้นและตื่นเต้นพอกันครับ แต่การใช้รถยนต์เป็นอาวุธนั้นเราน่าจะเห็นเยอะแล้วครับ จากครอบครัวครอบครัวหนึ่งเหวี่ยงรถใส่รถของป๋าทอมเลยดูธรรมดาไปเลยครับสำหรับซูเปอร์ฮีโร่คนนั้น ครับ กลับมาที่ตึกเบิร์จคาลิฟาในดูไบนี่เป็นภารกิจขโมยรหัสนิวเคลียร์จากฝ่ายร้ายที่ก่อนที่จะทำภารกิจที่วางแผนมาได้นั้น ทีมของอีธานต้องได้ควบคุมระบบไฟฟ้าในตึกเสียก่อน แต่ห้องเซิร์ฟเวอร์ของตึกนั้นก็ไม่ได้เข้ากันง่ายๆนะครับ เพราะมีการป้องกันอย่างแน่นหนาจากภายในตึกทำให้พวกเขาต้องเข้าห้องควบคุมระบบได้จากภายนอกตึกเท่านั้น ซึ่งไอห้องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะอยู่ชั้นที่ 30 ซึ่งห่างจากชั้นที่พวกพระเอกอยู่ขึ้นไปอีก 11 ชั้น แถมยังเยื้องไปอีก 7 ห้อง และที่สำคัญพวกเขาต้องเข้าควบคุมระบบให้ได้ภายในเวลาไม่ถึง 26 นาทีเท่านั้นครับโอเค เมื่อรู้โจทย์แล้วก็มาถึงช่วงที่ต้องปีนขึ้นไปล่ะครับ จากที่เห็นกันอยู่แล้วครับ มันเป็นผนังกระจกทั้งนั้นไม่ง่ายเหมือนปีนเขาตอนภาค 2 แต่ก็ยังดีที่มีถุงมือหนึบมาช่วย ที่สุดอีธานก็มายืนเกาะริมทางออก เอาจริงๆ แค่ยืนริมระเบียงความสูง 12 ชั้นผมก็ขาสั่นแล้วครับ อันนี้พี่แกเล่นริมขอบตึกชั้น100 กว่า อีธานก้าวขาแล้วครับ จะปีนชิวๆก็ไม่ได้ด้วยเวลายิ่งน้อยอยู่ ไม่แค่นั้นนะครับ พายุทรายก็ยังมาอีก พายุไล่หลังไอ้ถุงมือของเบนจี้ก็ดันมาพลังงานหมด เจออย่างนี้ผมว่าถุงมือของเบนจี้เนี่ยไม่น่าไว้ใจแล้วครับ แต่อีธานไม่กลัวอะไรครับ ถอดออกมันซะเลยเหลือไว้ข้างเดียว แล้วพอมาถึงด้านบนครับ ตอนเจาะกระจกนี่ก็เสียวจัด เล่นปล่อยมือใช้แรงขาและหลังดันตัวไว้ นี่ถ้าเหยียบพลาดนิดนึงนะ ไอ้ตีนหรือหลังฉลับนิดนึงนี่มีหวัง นั่นไง แล้วก็พลาดจริงๆด้วย แต่ก็ด้วย skill ของพระเอกนะครับ ปีนขึ้นมาใหม่ได้อีก แล้วไอ้ตอนถีบนี่ทรงตัวยังไงก่อน อย่างยาก ยิ่งตอนถีบทะลุนะ แรงเหวี่ยงก็ต้องได้ กฎฟิสิกส์ก็ต้องมา ทีนี้มาถึงตอนลงแหละครับ ก็ใช้ไอ้เชือกนิรภัยนี่แหละครับลงมาเลยก็คิดว่ามันจะยาวพอนะครับ แต่ห่างกันตั้ง 11 ชั้น ยาวไม่พอครับ ในเมื่อยาวไม่พอทำไงครับ ถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยโทรเรียกมูลนิธิแล้วนะครับ แต่นี่มันอีธานฮันครับ มันโคตรกล้าและโคตรบ้าจริงๆ ว่าไปไอ้ช็อตนี้ก็คล้ายตอนที่เหวี่ยงตัวข้ามตึกตอนภาค 3 นะครับ แต่อันนี้ดูจะสมจริงและเสียวมากกว่า เพราะไอ้ช่องกระจกที่เป็นเป้าหมายนั้นมันมีแค่ช่องเดียวครับ ถ้าพลาดขึ้นมานิดนึงนี่อ้าวแต่ก็พลาดนั่นแหละครับ ดีนะที่พวกที่อยู่ตรงนั้นมี skill เพื่อนพระเอกอยู่ก็เลยพากันรอดมาได้ครับแม่ มาถึงภาค 5 เอาจริงๆ ภาคนี้ไม่ได้มีท่ายากที่ทำให้อึ้งและทึ่งเลยครับ เพราะมาจนถึงตอนนี้ของพวกนี้มันกลายเป็นท่ามาตรฐานของอีธานฮันต์ไปซะแล้ว แต่ก็ต้องเลือกมาสักหนึ่งเลยครับ ซีนเกาะเครื่องบินต้นเรื่องก็ยากใช้ได้อยู่นะ แต่นั่นเป็นแค่ฉากเปิดตัวที่เป็นซีนเสริมของเรื่อง ก็ไม่มีอะไร ในภาคนี้ผมเลยเลือกซีนนี้ครับ กระโดดลงหลุมน้ำดูตอนแรกมันให้อารมณ์เหมือนกับแบบอีธานฮันต์กำลังโดดลงหลุมสะดือโลกเลย เอาจริงๆ ถ้าไม่รู้ว่าข้างใต้นี้มีอะไร กลไกของมันเป็นยังไง คงไม่มีใครกล้าโดดลงไปแน่ แต่กับภารกิจสับเปลี่ยนข้อมูลเจ้าหน้าที่ครั้งนี้ พระเอกของเราต้องโดดลงไปยังห้องเก็บข้อมูลใต้น้ำครับ ซึ่งตัวอีธานเองจะมีเวลาปฏิบัติการเพียงแค่ 3 นาที ก่อนที่ออกซิเจนจะหมดลง จริงแล้วน้ำที่ขังอยู่ภายใต้ห้องนี้มันจะหมุนวนด้วยก้านเหล็กแท่งใหญ่ๆนี้ แต่ทีมของอีธานได้แฮ็กและปิดระบบไว้ก่อนแล้วครับ มันเลยหมุนช้าลง แต่อีธานก็ยังคงต้องคอยหลบมันอยู่ และในขณะที่พยายามสับเปลี่ยนข้อมูลก็โดนจนได้ครับ ไอ้แท่งนี้กระแทกเข้าที่ตัวอย่างจัง แถมเจ้าหน้าที่ด้านบนก็ยังมา reboot ระบบนิรภัยใหม่อีก โคตรยากเลยทีนี้จะเอาภารกิจหรือชีวิตตัวเองก่อน ออกซิเจนก็เหลืออยู่แค่ 9%ครับ ถึงจะสลับข้อมูลได้แต่ออกซิเจนมันหมดแล้วนี่ดิ มันก็น่าจะทรมานอยู่นะครับ ไม่มีอากาศให้หายใจ คือแค่เราลองกั้นหายใจไว้ยังทรมานเลยครับ นี่ต้องออกแรงและไม่มีออกซิเจนให้กับร่างกายอีก แต่กับอีธานฮันต์แม้จะหมดออกซิเจนจนเฮือกสุดท้ายไปแล้ว เขาก็ยังเหลือการ์ดเพื่อนพระเอกไว้หงายอีกหนึ่งใบครับ เพราะอิซาเฟลหนึ่งในทีมงานของพระเอกก็ได้กระโดดลงมาช่วยไว้ได้ทัน และที่สุดก็ได้ปั๊มหัวใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เรียกว่าเป็นการตายครั้งที่ 2 ก็ว่าได้ ครั้งแรกก็ภาค 3 คุณว่าอะไรน่ากลัวกว่ากันครับ ระหว่างตั้งใจให้ตัวเองตายในภาคที่ 3 กับดิ้นรนจนตัวตายในภาคที่ 5 นี้ แล้วก็มาถึงภาคที่ 6 ท่ายากท่าที่ 6 หลังจากภาค 5 ป๋าทอมแกคงพบสูตรสำเร็จที่แท้จริงของ Mission Impossible คือการขายความเป็นแอคชั่นที่บู๊แหลกแจกเจ็บโดยไม่ใช้ตัวแสดงแทน และแต่ละฉากนั้นต้องเป็นฉากเสี่ยงตายทั้งสิ้น รวมถึงท่ายากท่าที่ 6 นี้ด้วยครับ ไล่ล่าฮอชนฮอซีนแอคชั่นนี้เกิดขึ้นช่วงท้ายภารกิจที่อีธานฮันต้องไปแย่งตัวจุดชนวนระเบิดจากออกัสวอลเกอร์ที่แล่นขึ้นฮอหนีไปก่อนหน้าแล้ว อีธานก็ตามไปครับเล่นกระโดดเกาะฮอลำที่ 2 ซึ่งไอ้ช่วงเกาะฮอเนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มของความมันที่กำลังจะเกิดขึ้นเท่านั้นครับ จนที่สุดพระเอกของเราก็ยึดฮอมาได้ครับ แล้วก็ขับไล่ล่าวอลเกอร์ไป เป้าหมายคือต้องเอาตัวจุดชนวนที่อยู่กับวอลเกอร์ซึ่งตัวของวอลเกอร์เองนั้นก็อยู่อีกลำหนึ่งครับ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะชิงกลับมายังไงวะ เขาคงไม่จอดฮอแล้วยื่นตัวจุดชนวนให้ง่ายๆหรอก และหลังจากที่คิดมาอย่างถี่ถ้วนแล้วพี่ทอมแกก็เลยกะทิ้งลูกตุ้มใส่เสียเลยครับ แล้วมันก็พลาดจนเขารู้ตัวเลย โดนย้อนไล่ยิงซะงั้น ทีนี้ก็ต้องบินหนีกันอย่างผาดโผนเลยครับ skill การบินเฉียดช่องเขานี่อย่างมัน ยิงกันแบบไม่มีวันกระสุนหมดเลยครับ ในที่สุดมันก็ต้องโดนอยู่ดี แต่นี่ครับพอมาถึงตรงนี้ชอบซีนนี้สุดเลยครับ ตอนที่อีธานเสี่ยงลงไปหลบใต้ม่านเมฆที่มีแต่ภูเขา ลงไปก็มองอะไรไม่เห็นแถมเสี่ยงชนเขาอีกต่างหากนะครับขนาดฮอของอีกฝ่ายยังต้องยอมถอยแต่อีธานก็ไม่ปล่อยไปง่ายๆครับโผล่มานี่อย่างเอาแม่งกะชนเลยครับถ้าเกิดมันระเบิดขึ้นมานี่ก็ตายคู่เลยนะแต่มันก็ชนไม่ถูกทำให้อีธานได้กลับมาล่าบ้างนะครับเล่นกะจะขับชนเขาอย่างเดียวเลยจนตัวร้ายถึงกับอึ้งแต่ก็ยังไม่ทันได้ชนให้หนำใจเลยครับเครื่องก็ดันมาใกล้ตกอีกทีนี้ก็เหลือแค่เฮือกสุดท้ายที่พระเอกต้องเล็งละดอกนี้มันต้องได้ แล้วก็เสยเข้าท้ายไปเต็มๆครับกลิ้งกลางอากาศกันหลุนๆหมุนกระแทกพื้นกันสนุกเลยไอ้คนดูอย่างเรานี่ก็ถึงกับอึ้งนี่ไม่รู้ว่าตอนชนอีธานกะจะให้มันจบลงยังไงนะครับพี่แกไม่คิดว่าชนแล้วมันจะระเบิดกลางอากาศทั้งสองเลยหรือไงวะแต่นี่ก็ยังดีครับที่ตกมาแบบฉลับสันเขาไม่ได้กระแทกพื้นอย่างจังแล้วไอ้ตอนที่กลิ้งไปเบรกที่หน้าผายังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ที่ตามมานี่สิยิ่งเล่นพุ่งมากันอย่างนั้นอีก สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งในซีนจุดเหล่านี้ผมชอบมุมกล้องด้านในมากเลยครับมุมกล้องด้านในตอนกลิ้งกับร่วงนี่เจ๋งดีเลยและแน่นอนครับพวกเขาไม่ตายกันแบบง่ายๆเล่นร่วงลงในช่องแคบพอดิบพอดีก็ไม่รู้จะให้ลุ้นไปถึงไหนนะครับซีนฮอไม่จบกันสักทีแล้วก็ในที่สุดครับก็ได้เข้ามาอยู่ร่วมในฮอเดียวกันเสียทีจนสุดท้ายฮอร่วงลงมาถึงพื้นนึกว่าจะจบแล้วนะครับตรงนี้ก็ยังมีซีนให้ลุ้นอีกนิดนึงก็ถือว่าออกจากฮอกันได้แล้วจบภารกิจท่ายากเอาตรงๆลุ้นกันจนเหนื่อยครับแล้วผมก็พากจนเจ็บคอแล้วด้วย ครบทั้ง6ท่าแล้วนะครับ และนั่นก็คือ 6 ท่ายากจาก Mission Impossible ทั้ง 6 ภาคที่ผ่านมา ส่วนภาค 7 Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 จะขอทำแยกอีกทีหนึ่งครับ หนังยังอยู่ในโรงอยู่ยังไม่อยากสปอยในตอนนี้ ครับ และเท่าที่ดูมาทั้ง 6 ท่า 6 ภาค คุณคิดว่าท่ายากท่าไหนของอีธานฮันต์ยากและอันตรายที่สุดสำหรับผมถ้ากับตัวละครของอีธานฮันต์ผมว่าท่าช็อตตัวเองในภาค 3 น่ากลัวสุดครับ แต่สำหรับตัวของป๋าทอมผมเลือกซีนตอนที่แกขับฮอไล่ล่าในภาคที่ 6 เพราะนั่นแกเล่นขับผาดโผนเองจริงๆ พลาดมานิดนึงนี่ถึงชีวิตได้เลยครับ สุดท้ายถ้าหากคุณชอบการทำคอนเทนต์ของ The Final Cut ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมปุ่มกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากเรา สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ